พี่ยุทธขอเรื่องเงินหมื่นที่ลงแอปทางรัฐหน่อยครับว่าไปถึงไหน ตอบฟังดีๆได้เป็นคำตอบสำคัญมากเลย
ค่ะ
ยังไม่ถึงไหน คือ เขายังไม่ประชุมเลยอ่ะ
ใช่ ต้องประชุมคณะกรรมการก่อน
เมื่อวานนักข่าวก็ยังถาม คือผมชักจะเบื่อกับการพูดข่าวเรื่องนี้แล้วน้อง
ค่ะ
วนไปวนมาอยู่ตรงเนี้ย เมื่อวานนี้ก็ยังถามทางด้านของจุลพันธ์อยู่เลย
ค่ะ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยคลัง ท่านก็บอกแต่เพียงว่าจะประชุมเร็วๆนี้
อืม
อันนี้ไม่ได้พูดเล่น เอาข่าวเมื่อเดือนก่อนมาพูดเหมือนกันเลยน้อง คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเปิดเผยว่าขณะนี้ รอนายกนัดวันและวาระการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
คือคุณจุลพันธ์บอกคาดว่าจะนัดประชุมครั้งแรกเนี่ยเร็วๆนี้นะคะที่จะหารือเนี่ยหลายเรื่องเลย
โดย กระทรวงการคลังเตรียมพร้อมหลายเรื่อง
เรื่องแรกคือเดินหน้าโครงการโอนเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต
อาจจะตั้งอนุกรรมฮะ ตั้งอนุอีกเหรอ
อาจจะตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการขึ้นมาใหม่
เอาเดี๋ยวต้องรอให้ตั้งอนุแล้วไป
ประชุมอนุแล้วก็ชุดใหญ่ประชุม
รออนุประชุมอีก แล้วรออนุประชุมเสร็จต้องเข้ากรรมการใหญ่กรรมการใหญ่ต้องเข้าครม.
ใช่ค่ะ ตามขั้นตอนเดิมเลย
กี่โมง เอายังไง นี่ อาจจะตั้งอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการขึ้นมาใหม่แต่ยังมีส่วนอื่นนะ
อย่างมาตรการฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยมาตรการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว เหล่านี้จะถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในวาระการประชุมด้วยค่ะ
ส่วนเม็ดเงินกระตุ้นกลุ่มเปราะบางคนละหมื่นได้เพิ่ม sentiment ให้กับตลาดในช่วงปลายไตรมาส 3ที่ผ่านมา
ตอนนี้ยังหมุนต่อยังไม่ได้จบ
เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ได้ซึมกะทือ
แต่ว่าต้องการมาตรการอื่นๆที่จะทำต่อไปไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้
โอ้โหใช้คำสุดยอดเลย ท่านตรีจุลพันธ์ที่เคารพ ไม่ได้ซึมกะทือ
เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ได้ซึมกะทือ
คำนี้ไม่ได้ยินมานานมากแล้วนะ
ซึม
ซึมกะทือ มีพจนานุกรมมีไหม คุณจุลพันธ์บอกว่าการแจกเงินหมื่นเฟส 2ยังไม่มีข้อสรุปรัฐบาลเร่งเครื่องทางการคลังไปหนักพอสมควร อาจจะต้องใช้มาตรการในระดับที่เหมาะสมเพราะเร่งเครื่องไปหนักก่อนหน้าเหรอ ดูว่าเม็ดเงินมีเท่าไหร่รวมถึงยอดคนลงทะเบียน จะดำเนินการในครั้งเดียวถ้าขาดก็ต้องหาจากแหล่งเงินที่อื่น และอาจจะกระทบกระบวนการงบประมาณอาจจะแบ่งเป็นเฟส 2เฟส 3แต่ไม่ถึงขั้นทยอยจ่ายหรือแบ่งแจกเงินเป็นงวดๆ
ยืนยันว่าได้ครบ 10,000 บาททุกคนแน่นอน
เนี่ยถามมาผมก็ตอบให้แค่นี้
ค่ะ ใช่
ประเด็นข้อที่หนึ่งมันจะนับหนึ่งได้ต้องประชุมก่อน
ค่ะ
ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ อาจจะแบ่งเป็นเฟส 2เฟส 3แต่ไม่ถึงขั้นทยอยจ่ายหรือแบ่งจ่ายเงินเป็นงวดๆ
เฟส 2 เฟส 3 ก็หมายถึงว่าได้กันเต็มหมื่นนั่นแหละ แต่ว่าได้ทีละล็อต หมายถึงคน
แล้วคราวนี้จะแบ่งยังไงอ่ะ
เพราะครั้งแรกกลุ่มเปราะบางใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้เกณฑ์ถัดไปจะเป็นอะไร
แบ่งตามอายุเหรอ หรือแบ่งตามอะไรนะ แบ่งตามเลขประจำตัวไหม
โอ้คนที่ได้ที่หลังก็จะโวยวายนะคะนี่ซึมกะทือมาแล้วค่ะ
ฮะ มีจริงๆใช่ไหม อ่ะท่านผู้ชม น้องไบรท์ เอาสิ
อ๋อเอาเลย <laughs> กำลังอ่านอยู่เลย
ฮะชอบ
<laughs> สวัสดีค่ะ ภาษาไทยคำละวันวันนี้ขอเสนอคำว่า ซึมกะทือ อ๋อไม่มีรอเรือนะคะซึมกะทือ ซึมกะทือเป็นคำวิเศษแปลว่า ซึมเศร้าง่วงเหงาหรือเกียจคร้าน แม่คำของซึมกะทือคือคำว่า ซึม
ตัวอย่างเช่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้พูดถึงเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มเปราะบางคนละ 10,000 บาท ได้เพิ่มเซนติเมนต์ ให้กับตลาดในช่วงปลายไตรมาส 3 ปี 67 ถึงตอนนี้ยังหมุนต่อ ยังไม่ได้จบ เศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ได้ซึมกะทือ แต่ยังต้องการมาตรการอื่นๆจะทำต่อไปไม่ได้หยุดแค่นี้ อย่างนี้เป็นต้น ซึมกะทือซึมเศร้าง่วงเหงาเกียจคร้าน เศรษฐกิจตอนนี้ซึมเศร้าไหมไม่ซึมเศร้าใช่ไหม เศรษฐกิจตอนนี้ง่วงเหงาไหมไม่ซึมกะทือไม่ง่วงเหงา
ค่ะ
เกียจคร้าน ขี้เกียจไม่แน่นะ ฮะ รีบหน่อยก็ดีนะ อ่ะท่านผู้ชม ซึมกะทือหาคำมาไม่ได้ยินมานาน เอาจริงๆ ท่านผู้ชมไม่ได้ยินคำนี้มานานไหม
แต่เราก็ใช้กันมีบ้างนานๆทีใช่ไหมคะบอกเธอทำหน้าซึมกะทือเนี่ย
น้องไปใช้กับใคร ฮะ
คนใกล้ๆตัว
เหรอ
<laughs> ค่ะ
อ่ะ รอท่านผู้ชมก่อน ซึมกะทือกับดอกกะทือเหมือนกันไหม อ้าวนี่จะไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ ไหนไหน อยากฟัง อย่าให้กลุ่มปอบางอีก ไม่
อยากให้กลุ่มเปราะบางอีกเหรอคะ
กลุ่มไม่ปอบางคงไม่ยอมแล้ว
<laughs>
<laughs> จริงๆไหน
คุณผู้ชมบอกไม่จริงซึมค่ะเงียบเหงามากเลย นี่ไงคุณผู้ชมบอกเธอทำหน้าซึมกะทือ เคยได้ยินแต่สลึมสลืออันง่วงนอนสลึมสลือ
อ้าว